เกนเจอร์ฟาร์มป่ามันติดไม่ตายแล้วอ่ะ เห็นบ่อยมากเลยเกนเจอร์ฟาร์มป่าเนี่ย เกนเจอร์ jungle โอเคครับไม่เป็นไร สู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้
Five seconds till the enemy reaches the
แต่อากัสฝั่งเราเนี่ยแปดแปดร้อยแมตช์นะโหดโหดอยู่เล่นอากัสตัวเดียวด้วย
Troops deployed.
แปดร้อยแมตช์โอเคได้อยู่ อืม พยายามดูแผนที่เล็กนะครับ จอเฮดหายครับจอเฮดหายจอเฮด เลนล่างหายผมกลัวว่าเขา เขาแย่งบัฟแดงผม นั่นไง ผมได้ยินเสียง
Request backup.
จอเฮดเขาเล่นกันอย่างนี้แหละ ชอบมาแย่งบัฟ นี่สองตัววะหมานี่สองตัว มาเนี่ยมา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  มา ตายครับบอกเลยตาย ตายตัวหนึ่งไหนวะ ตายครับเอ้ย มาดิมาดิ กลับบ้านหน่อยครับเนี่ยจอเฮด เจอบ่อยมากเลยอย่างเงี้ย ถ้าจอเฮดเล่น offlane เนี่ยส่วนมากเขาจะ มาเอา buff แดง <laughs> มาแย่ง buff แดง เออรู้ทันแล้วผมรู้ทันแล้ว เจอบ่อยมากเลยอย่างงี้รู้ทัน ดีนะที่เพื่อนเราเล่นได้ด้วยเล่นดีด้วย เขารู้ว่าต้องมาช่วยโอ้ปกติผมเจอผมคนเดียวสู้โอ้โหไม่ว่า offlane ไม่มาช่วยเลย ดีนะที่อากัสมาช่วย คนเก่งก็ฟาร์มหมดครับ มาตลอดมาใหม่แล้วอ่ะ อ๋อคาริตาโลลิต้ามันมันเฝ้าเต่า ได้หรือเปล่าไม่รู้
Initiate retreat.
ได้ไหม โอ้โหไม่ทันเหรอเฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวโอ้โหไม่ทันโอ้โห
Attack.
อะไรวะ โอ้โหอันติเลยเหรอ แกนเจอร์กลับมาแล้วครับแกนเจอร์ฟาร์มป่าอืม หลายครั้งเลยผมเจอ โหดเหมือนกันนะ
Ally has been
เอาไม่ไหวเหมือนกันผมเนี่ย
killing spree.
เนี่ยฟาร์มฟาร์มต่อไปครับฟาร์มต่อไป <laughs> ฟาร์มฟาร์มจนเป็น top โลก <laughs> เออ ปล่อยให้ผมเล่นฟาร์มป่าผมก็จะฟาร์มอย่างนี้แหละ <laughs> เออเราเป็นนักสู้นักสู้แทงเออ หืม หืม ถ้าอยู่ตัวเดียวไม่เป็นไร สวยเราได้ ได้นะได้นะได้นะ แทงไม่เอาดีกว่าแทง ฝั่งเขาเล่นฮาริสฮาริสเล่นกลางครับเพราะว่าฝั่งเขามี นักสู้สองตัว อืมอืม อืมไปแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้ โหแกนเจอร์ ห้าวอ่ะมึง โอ้ เดินช้าที่หมายยังไม่ได้รองเท้าเลย โอเคกำลังไปกำลังไปสองตัวว่ะ ได้นะครับตัวหนึ่ง มาดิมาดิ ได้นะครับตัวหนึ่ง มาดิ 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 โอ้ย ใจเย็นครับอ่ามึงไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหม
Slain an enemy.
สวย
Slain.
อาการเข้ากำจัดเข้ามา
Request backup.
จะตาย <laughs> ผมจะตายนี่แหละ เออ
Ally has slain the turtle.
สวย
An enemy has been slain.
ผมกลัวท้ายเกมมากเลยท้ายเกมเนี่ย เกมเจอโหดมากเลย อันติทีหนึ่งผมเกือบตายนะตายเลย หวานหวานตายนะถ้าโดนอันติของ
Your team destroyed a turret.
เกนเจอร์น่ะสามนัดโอ้โห ถ้าหวานหวานได้บินก่อนนะก็ ดี
Enemy has been
เป็นบนมาตาย ผมเก่งโอ้เกนเจอร์ไปแล้วเลย อืม double kill เย้ย เกนเจอร์มันโหดมากเลย อืมยิงมั่วเลย วิ่งไปฟาร์มก่อนดีกว่า เหมือนมีจอเฮดนะเมื่อกี้ โอเค เจอเขาเดินบน ไปเถอะไป กูจะฟาร์ม เอาไปดิ เอาไม่ไป มาครับ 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 จะเอาไหมจะเอาไหมจะเอาไหม จะเอาไหม โอ้โหมีประเด็นมีประเด็น โอ้โห อืม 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 นี่แหละ อ้าว นิดเดียว นิดเดียวน่าจะได้ โอ้โห อากาศมาเอาแล้วอากาศ โอ้ นี่นะ เอาเอา เอาทำไม โอ้โหไปอืม เรียบร้อย เมื่อกี้ฆ่าเกนเจอร์ได้นะ ทำไม โอ้ กดสลับร่างเฉย ถ้าตะครุบตะครุบตีด้วย skill หนึ่ง basic โจมตีเกนเจอร์น่าจะตายนะพี่
The enemy has slain the turtle. Launch attack!
มาอีกแล้ว ตายนะ สวย โอ้โห โดน
An ally has been slain. Enemy has been slain. Our turret
โอ้โหเรนเจอร์เลนล่างนะ เกนเจอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะ เวลา เราไม่มีตัวอะไรจะเล่นนะ เดี๋ยวจะเล่นตัวฟาร์มนะ เกนเจอร์ก็ได้ เอาเกนเจอร์มาเป็นตัวฟาร์มก็ได้ เล่นง่าย เกนเจอร์ก็เล่นง่ายครับ เอาตายเลยเกนเจอร์ โหดมากเลยเกนเจอร์ ไม่มีใครหยุด โอ้โห ตาย อืม ถอยก่อนไม่เอา ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้โห ไม่กลัว อืม เชื่อไม่ได้นะ โอ้โห มีหลายตัว อืม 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 อืม
Our turret has
ฮาริสก็ดันเลนบนฟรีเลย เลนบนแพ้ครับ
Request
หวานหวานสู้บามอนไม่ได้
Our turret is under attack.
ขนาดสองตัวแล้วสู้ไม่ได้ สวยครับอากัสโหดใช่ไหม skill สองมันแรงด้วยอากัสผมเคยลองแล้วแล้วซิวาน่าเจอกับอากัสโอ้โหเล่นไม่ได้เลยเชียวอาซิวาน่าเนี่ย ตายครับ อืมจริงอย่างเงี้ยเจ็บใช่ไหม หนึ่งตัวก็ยังดี มีตัวไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่รู้ไปแล้ว แทงเรา
Launch attack! Your team destroyed a turret.
โอ้โหดูดูหวาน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 โดน
Initiate retreat.
เจ็บชิบหาย หวานหวานโดน โดนโดนโดนยิงหมดหมดแม็ก เกือบตายเลยเดี๋ยวตายโอ้โห มาเลยมาเลย โอ้โหเนี่ยผมโดนหยุดนะ คาริต้ามันหยุดผมตลอดเลย มันได้หลอดแล้วมั้ง ไปก็ตายครับไม่ไปดีกว่า ไหวมันได้หลอด ตายนะหวานหวานถ้าไปตรงนั้นนะ
Initiate retreat. Initiate retreat. Request backup.
เบลลิกไปทำอะไรตรงนั้นวะเคลียร์เลนก่อนเฮ้ย
Inhibitor turret is under attack.
พยายามเคลียร์เลนอยู่ในป้อมโอ้โหตายไปเลยตายแน่เรียบร้อยครับ
Enemy has been slain. Enemy legendary.
อากาศไปแล้ว
Initiate retreat. Initiate retreat.
เฮเลนอนหวานหวานไปแล้วหวานโอ้โห
Retreat. Initiate retreat.
ตายครับหวาน เรียบร้อย
Legendary. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack.
เจ็บที่หมาย skill หนึ่ง เจ็บมากเลย skill หนึ่ง skill โอ้โหตาย
Our inhibitor turret is under attack.
เพื่อนเราแต่ละคน ไม่เป็นไรครับแล้วดีนะที่ไม่กดยอมแพ้เนี่ย เออยังยังยังไม่มีใครกดยอมแพ้เลยนะไปเลยครับอากัส กูต้องตามใช่ไหม หืมมันมีตัวหยุดยัง โอ้ตาย ผมจะไปนะแต่ดูสี่ตัวโอ้โห แล้วก็มีคาริต้าตัวหยุดด้วยจอเฮดด้วยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว ถ้าผมโดน stun เนี่ยตายเลยนะโดนเกนเจอร์ ยิงหมดหมดแม็กแน่ <laughs> เฮเลนก็พอ มันก็ห้าวได้มาดิ อ๋อ มาดิมาดิ ใจเย็นครับใจเย็น สวย สักตัวหนึ่งสวยบินบินบินแล้วบินแล้ว อืม อืมโอ้ตาย โอ้ตาย ใจเย็นใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่ ไปแล้วได้นะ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  ผมเชื่อครับอืม อืมสวย มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม โอ้โดนอะไรวะเนี่ย อืม อืมสวย ตายหมดแล้วนี่หว่า โดนสตันบ่อยมากเลย ถ้าไม่มีตัวสตันผมฆ่าสบาย นี่เวลาเล่นเราต้องเอาตัวฮีโร่ที่มี stun นะดีที่สุด มันช่วยทีมได้เยอะเวลาเอาฮีโร่ที่มี stun เนี่ย ที่มีหยุดที่มีซีซีเยอะๆคุบทีหนึ่งพอ <laughs> โอเคใจเย็นต้องฟาร์ม ตายนะบางมันมันตายนะฮะตายนะตายนะ ตายนะตายนะตายไม่หนีครับ ตายบอกเลยถ้าไม่หนีตายสามตัวให้มันรู้ไป เอ้ยมีตัวมามีตัวมาตายโอ้โห damage เร็ว โดนทีหนึ่งตายครับบอก ให้เราได้ ต้องตีหลอดแล้วล่ะ ดูแทงเรา แทงดันดันป้อมเหี้ยโอเคไม่เป็นไร ให้มันดันให้มันดัน
Your team destroyed a turret.
โอ้โหโดดโดดผิดไอ้เหี้ย มาลำหน้าแล้วครับมา เรียบร้อยครับลำหน้า เรียบร้อย บอกเลยจบเลยตานี้จบจบจบ แทงเราดันป้อมแบบ <laughs> อย่างชอบ สวย ตีป้อมดีกว่า การชนะการตีป้อมครับเพราะว่าท้ายเกมนี้ damage <laughs> damage แกงเจอร์มันโหดมากเลย เนี่ยแกงเจอร์กลับมาแล้วครับแกงเจอร์แกงเจอร์ฟาร์ม ในการแข่งขันก็เห็นบ่อยมากเลย เอ็ม พี แอล Indo ไปแล้วครับมากัส ตีป้อมดีกว่ากูไม่กูไม่สนอะไรตีป้อมมาการชนะการตีป้อม โอเคเรียบร้อย เฮ้ย กว่าจะชนะได้ ดีนะที่ที่ ทีมฝั่งเราเนี่ยไม่กดยอมแพ้เล่นจนจบเออ ถ้ามีมีบางคนนะ เนี่ยยังไม่รู้ยังป้อมยังไม่แตกเลยนะป้อมป้อมสุดท้ายยังไม่แตกนี่กดยอมแพ้แล้ว <laughs> เออมันอาจจะ comeback ก็ได้นะเว้ยเออลองเล่นดูก่อนเออ